ช่วงเดือนนี้เนี่ยคนรักนะครับเข้ามาช่วยควบคุมรายจ่าย อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแอดแอดหมดเรี่ยวแรง ซื้อบ้านที่ถูกอกถูกใจหรือมีเกณฑ์ที่ขายก็ในราคาที่งดงาม ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในครั้งนี้หรือเดือนนี้เนี่ยดวงดาวโยกย้ายราศีทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ หรือว่า แปด รอบ ทีนี้เนี่ยถือว่าเดือนนี้โยกย้ายเยอะ ปรากฏว่ามีดาวใหญ่ๆ ก็คือดาวเสาร์กับดาวมฤตยูก็ย้ายด้วย และดาวอื่นประกอบอีกนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยอย่างที่เน้นย้ำ แปด ครั้งนะครับ เรียกว่าถี่เดือนนี้ผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอน ค่อนข้างจะส่งผลเอฟเฟกต์เยอะนะครับ บางคนอาจจะเริ่มดี บางคนอาจจะเริ่มแย่ลง แต่เดือนนี้เรียกว่าเอฟเฟกต์เด่นชัดนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยคือวันที่หนึ่งนะครับ หรือวันพุธที่หนึ่งมีนาเนี่ย ดาวพระเสาร์โคจรจากเดิมตำแหน่งเกษตรก็เปลี่ยนนะครับ เข้าสู่ราศีกุม ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีอยู่ถึง สอง ปีครึ่งนะครับ ต่อมาก็คือวันที่แปดนะครับผม วันพุธที่แปดมีนาคม ดาวมฤตยูก็เข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ยาว เจ็ด ปีนะครับ อยู่ที่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที หลังจากนั้นนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนา ดาวพระพุธก็โคจรเข้าสู่ราศีมีน ตำแหน่งเป็นประก็อ่อนกำลังและนิดเข้าไปอีกนะครับ ก็เรียกว่าทั้งปะทั้งนิดมันอ่อนกำลังสองเด้ง เพียงแต่ว่าในคำกรโบราณดาวยงยศเขาเรียกว่าพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวซาม อันนี้ก็มีข้อยกเว้นอย่างอื่นอยู่บ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยต่อมาวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาดาวอังคารก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเวลา ยี่สิบนาฬิกาหกนาที ก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ วันพุธที่ สิบห้า มีนาดาวอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีมีนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช ก็มีบอกว่าในคำกรนะครับ อุจจาวิราชกับราชาโชคก็ฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะครับ แล้วก็วันพุธที่ สิบห้า มีนาวันเดียวกันเนี่ยดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีมีตำแหน่งเป็นปะก็อ่อนกำลังลงนะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาก็ดาวพระเกตเข้าสู่ราศีกันเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที แล้วก็วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาดาวพุธก็เข้าสู่ราศีเมษเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีย้ายทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ แต่ละราศีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวันพุธเนี่ยจะย้ายซะเยอะนะครับ วันพุธที่หนึ่งวันวันพุธที่สิบห้า แบบนี้นะครับ ก็มี สองสาม ดาว แล้วก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กับ สามสิบ สงสัยผมว่าถ้าจะเก็งๆตัวเลขหวยเนี่ยผมว่าพุธกับพฤหัสนี่แนวโน้มดี นะครับ อันนี้ก็คือตัวของการโยกย้าย ภาพรวมของเดือนมีนาคม ชาวราศีพฤษภนะครับ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ หลายคนเจอโควิดแล้วอาจจะยุ่งยากลำบากหน่อย แต่ชาวราศีพฤษภเป็นวัวอดทนต่อสู้ดิ้นรนลุยเต็มที่ เรียกว่าประสบการณ์ที่เจ็บมา หรือประสบการณ์ที่คุณได้สั่งสมมาช่วงเวลาที่โควิดคนอื่นเขาล็อกดาวน์ทำอะไรไม่ได้ เราก็ไปเรียนต่อ เราก็อบรมออนไลน์ อบรมตามหลักสูตร หรือทักษะต่างๆที่คุณได้ใช้ในช่วงเวลานั้น ในการฝึกฝนพัฒนา ผมว่าในเดือนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้นำทักษะเหล่านั้นมานะครับ แสดงเป็นที่ประจักษ์ต่อยอดกับฝีไม้ลายมือของคุณให้ทุกคนได้เห็นนะครับ มีแนวโน้มทิศทางจะเป็นไปในทิศทางแบบนั้น โชว์ฝีไม้ลายมือเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั่วไป มีโอกาสได้รับการมีชื่อเสียงหรือได้การยอมรับนะครับ ค่อนข้างจะดี ในเรื่องของสิ่งที่ได้นำมาเรียนรู้ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับต่างประเทศนะครับ ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดี เรียกว่า Go Inter นั่นเองนะครับ หรือต่างประเทศอาจจะมาขอร่วมด้วย หรือคุณกำลังทำงานเทคโนโลยี ต้องไปดูงานต่างประเทศ หรือนำทักษะอบรมเอา consultant จากต่างประเทศเข้ามาร่วม ผมว่าแนวโน้มเนี่ยมีแนวโน้มสูงในช่วงเดือนนี้นะครับ เพราะเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้วนะครับ รวมไปถึงต่อมานะครับ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยถือว่าราบรื่นไร้อุปสรรค หรือว่าต่อให้มีอุปสรรคอะไรท่านก็สามารถเอาชนะได้ เรียกว่าคนอื่นมีปัญหา แต่สำหรับเราหวานหมูหรือเป็นลาภนี่มันจะเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีแบบนั้น เอาชนะได้อย่างง่ายดายงดงาม ท่านใดที่กำลังมองหานะครับถิ่นฐานที่อยู่ หรือกำลังอยากจะขาย เรื่องของอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ที่ดี จะได้นะครับ ซื้อบ้านที่ถูกอกถูกใจหรือมีเกณฑ์ที่ขายก็ในราคาที่งดงามสำหรับชาวราศีพฤษภหรือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ หรือว่าเงินดูแล้วหมุนเวียนไม่ค่อยพอขอหยิบยืมผู้ใหญ่หรือขอผู้ใหญ่เป็นสปอนเซอร์ร่วมลงทุน ผมว่าเดือนนี้แนวโน้มดีนะครับ แต่หลังจากวันที่ สิบห้า มีนาเป็นต้นไปโปรดระมัดระวังสักเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแอดแอดหมดเรี่ยวแรง ไอ้ครึ่งเดือนแรกมันมีกำลังวังชาเพียบ มัน ทำได้เต็มที่ แต่ครึ่งเดือนหลังมันรู้สึกพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ มันห่อเหี่ยวเหลือเกิน มันหมดพละกำลัง เพราะครึ่งเดือนแรกใช้ไปแล้ว ครึ่งเดือนหลังหมดพลังห่อเหี่ยวนี่ทิศทางมันจะเป็นไปได้ลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็ขอให้คุณหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารให้ถูกหลักอนามัยครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ ผมว่าก็สามารถให้คุณผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นงดงาม รวมไปถึงนะครับ ในช่วงเดือนนี้เนี่ย คนรักนะครับ หรือหุ้นส่วนสัญญาอาจจะเข้ามาร่วม วางระบบหรือดูแลเรื่องของการบริหารจัดการทางการเงินป้องกันการรั่วไหลออกไปหรือเข้ามาช่วยควบคุมรายจ่ายเพราะว่าที่ผ่านมาใช้เงินลงทุนการเพิ่มเติมทักษะของคุณไปเยอะเดือนนี้อาจจะต้องเริ่มมาควบคุมกันอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าเป็นไปในเรื่องราวให้มีระเบียบแบบแผนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือสรุปคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ